สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot Journey นะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป You and I เราเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อี พี หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวจะทำ playlist ไว้ให้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาแวะรับชมคลิปนะคะ แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนและให้กำลังใจกันเป็นอย่างดีนะเพื่อนๆ โอเคนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะ แล้วก็คลิปในช่องนี้เป็น timeless ทุกคลิปนะคะ คุณเข้ามาชมเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วแต่กฎแรงดึงดูดที่จะดึงดูดคุณเข้ามา ในช่วงเวลานั้นๆ แสดงว่าเราสองคนมีพลังงานที่ตรงกันนะคะ อืม สำหรับวันนี้เนี่ยเรามีไพ่สองสำรับด้วยกัน ฝั่งนี้นะคะ เป็นสำรับของคุณนะคะ ส่วนฝั่งนี้เป็นสำรับของเขา คนที่คุณนึกถึงคนในใจคุณ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะมา มาวันนี้เราจะมา battle พลังงานกัน เราขอล้างไพ่ฝั่งของคุณก่อนนะคะ เพื่อความ clear cut ชัดเจนนะคะ ว่าเราล้างไพ่เคลียร์ไพ่สับไพ่เราไม่ได้หยิบไพ่มาเซตนะคะทุกคน เออ ฝั่งของคุณ เราใช้ไพ่ The Texture Tarot นะคะ ส่วนฝั่งของเขา เราใช้ไพ่สำรับ A อะไรนะจำไม่ได้นะ แต่ไม่เป็นไร <laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวขอสับไพ่นิดนึงนะคะ เราจะสับไพ่ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็วางเอาไว้นะคะ เวลาที่เราจะ battle พลังงาน you and I เราเป็นยังไงกันบ้าง จะได้ง่ายๆนะคะ อืม ทุกคน ฝากไปดู short ให้เราด้วยนะ ฝากเอ่อแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ตอนนี้ subscribers ของเราก็เดินทางกันมาค่อนข้างที่จะดีพอสมควรมีเพื่อนเพิ่มในเอ่อในสมาชิกของเราแล้วนะ เออ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะจ๊ะ อืม เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบว่า เออ เอ้ย ดูสับไพ่แล้วมันเบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็สามารถ สคริปต์ผ่านได้นะ เลื่อนผ่านไปตอนเปิดไพ่ได้เลย โอเค นี่คือสำรับของคุณนะคะ ส่วนนี่คือสำรับของเขาคนนั้นในใจคุณ คนที่คุณนึกถึง คนที่คุณรู้สึกและรัก อืม นะคะ คนที่คุณสนใจ Your love <laughs> โอเค เราใช้ไพ่ที่มีสัญลักษณ์ตาที่สาม ในสำรับเขา เพราะว่าเผื่อเราจะสื่อสัมผัสเขาได้แบบเคลียร์คัดชัดเจน ต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์ของเขาด้วยเนาะ คนคนนั้นของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตเป็นสมาธิ ทำสมาธิให้นิ่งๆไว้นะคะ ขออนุญาตเปิดทางเปิดจิตเปิดใจนะคะ สื่อสารกับไพ่ทาโร่ในวันนี้นะคะ และนี่คือสำรับของเขานะ อืม พลังงานเขาค่อนข้างที่จะดื้อ เราสัมผัสได้แบบนี้นะ เหมือนไพ่แบบดิดๆ อืม สักครู่นะคะ ขอสับให้ละเอียดเลยนะ ฝั่งซ้ายเป็นของคนคนนั้นในใจคุณ ฝั่งขวาเป็นสำรับของคุณนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มการ battle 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 กันเลยนะจ๊ะ ว่า you and I เราเป็นยังไงกันบ้าง พลังงานของคุณและเขาช่วงนี้นะคะ ใบแรกของเขา Ten of Pentacles นะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีความสุขเนาะ เอ่อ มีความสุขเติมเต็ม พลังงานค่อนข้างที่จะโอเค แฮปปี้กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในชีวิตเขาตอนนี้นะคะ สิบเหรียญขึ้นมาเลยนะคะ ฝั่งของเขา แลดูโอเคมากๆเลย ส่วนฝั่งของคุณ แปดไม้หัวกลับค่ะ ฝั่งของคุณตอนนี้นะคะ คุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารไปหาเขาเลยเนาะ ไม่มีการพูดคุย หรือมีการพูดคุยแต่ในส่วนที่จำเป็นเท่านั้น ถ้าไม่จำเป็นคุณจะไม่ติดต่อไปเด็ดขาด นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ต่อกันที่พลังงานของเขาเลยนะคะ Page of Cups นะคะ เขาก็พยายามที่จะนิ่งเช่นกัน ถามว่าในใจมีความรู้สึกไหม มี แต่ว่าเขาเก็บซ่อนมันเอาไว้ จริงๆอยากขอโอกาสอยากอะไรไหม มี แต่ความรู้สึกคือ ในเมื่อคุณไม่ติดต่อไปหาเขา เขาก็นิ่งเช่นกัน ไม่แสดงออก ส่วนฝั่งของคุณนะคะ Nine of Cups ตัวคุณตอนนี้รู้สึกเมื่อมันไม่สมหวัง มันไม่มีการแอคชั่นมาจากเขาเลย คุณก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกผิดหวังระดับหนึ่งเลยนะคะ ผิดหวังในการที่เขากระทำกับคุณ สิ่งที่เขากระทำกับคุณ สิ่งที่เขานิ่งเฉย หรืออะไรก็แล้วแต่ ต่อให้คุณไม่ได้ติดต่อไปนะ แต่ในใจลึกๆของคุณก็แอบหวังอยู่ คุณก็เลยมีความผิดหวังนะคะ อืม ต่อที่พลังงานของเขานะคะ ราชาถือไม้หัวกลับเขาไม่ได้คิดเรื่องราว หรือพินิจพิเคราะห์ หรือทบทวนเรื่องราวต่างๆ ระหว่างคุณกับเขานะ เขาหยุดนิ่ง เลิกคิด เลิกวิเคราะห์ เลิก เอ่อ ใส่ passion นะคะ ฝั่งของคุณล่ะคะ ตัวคุณเองนะคะ รู้สึกว่าเขาไปแล้วจริงๆ เดินจากไปแล้วจริงๆ แปดถ้วย หัวตั้งด้วยนะ รู้สึกว่าเขาไปแล้วจริงๆ เราคงไม่มีโอกาสได้ เอ่อ กลับมาแล้วจริงๆ ใช่ไหมนะ นี่คือสิ่งที่คุณคิดในใจ เรามาดูต่อที่พลังงานของเขานะคะ Five of Cups ถามว่าตัวเขาเองมีความรู้สึกเสียดาย เสียใจกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เรื่องราวที่มันผ่านมาระหว่างคุณกับเขาไหมมี เขาก็ยังมีความรู้สึกกับสิ่งที่มันพังทลายลงไปแล้ว เสียหายไปแล้ว มีความรู้สึกไหมมีค่ะ แล้วฝั่งคุณล่ะคะ The Devil หัวกลับค่ะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ เอ๊ะ หรือฉันหลุดพ้นแล้วนะ หลุดพ้นจากความรู้สึกที่มันทุกข์ทรมานใจ หลุดพ้นจากอะไรแบบนี้ ตัวคุณอาจจะรักเขา มีความรู้สึกกับเขา แต่อีกใจนึงก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันเป็นความรักที่ดีจริงๆใช่ไหม เขาคือคนที่ใช่จริงๆใช่ไหม ในอีก part หนึ่งในความรู้สึกของคุณนะคะ คุณก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าฉันหลุดพ้นแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนพลังงานของเขาตอนนี้ Queen of Swords เขาก็ไม่มีอารมณ์คำพูดอะไรที่มาทิ่มแทงคุณได้แล้ว มันเป็นไปได้เพราะว่าคุณไม่ติดต่อเขาไปนะคะ เขาก็เลยไม่มีโอกาสที่จะมาทำร้ายจิตใจคุณทางด้านคำพูด คำพูดการกระทำก็เป็นได้ ฝั่งของคุณ Page of Cups ของเขา Page of Cups เมื่อกี้หัวกลับของคุณหัวตั้ง คุณยังมีพลังงานของความรู้สึก รู้สึกและก็ยังอึดอัดอยู่กับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เรามองว่าแบบนี้ อืม มาดูกันต่อค่ะ Four of Pentacles นะคะ สี่เหรียญหัวกลับเขาปล่อยวางไปแล้วค่ะ เขาไม่ได้ยึดติดแล้วเนาะ ตัวเขาไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จากนี้ต่อไปหรือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เหมือนเขาปล่อยวางได้ระดับหนึ่งเนาะ ตัวคุณเองถามว่าความรู้สึกของคุณมันยังไม่จบหรอคะ The Death หัวกลับ ความรู้สึกของคุณมันเหมือนแบบ เฮ้ย มันเป็น unfinished business อะ มันยังไม่จบอะ ความรู้สึกของคุณมันยังไม่ได้รับการเคลียร์ คุณรู้สึกว่ามันยังไม่จบ คุณยังมีอะไรติดค้างอยู่ในความรู้สึกของคุณนะคะ ส่วนฝั่งของเขาหัวกลับ ไพ่หัวกลับหมดเลยนะเนี่ย Seven of Swords ค่ะ เขาก็ไม่ได้อยากทำอะไรที่มันแบบไม่ดีปิดบังซ่อนเร้น คุณขอเบรกแป๊บหนึ่งนะ ไพ่ของเขาหัวกลับหมดเลย ยกเว้น Five of Cups ห้าถ้วย เออ แลดูเขาอยู่กับปัจจุบันค่อนข้างที่จะได้ดีกว่าคุณนะ ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้ดีนะคะ ฝั่งของคุณยังมีความรู้สึกแต่พยายามที่จะไม่ action อะไรนะ อืม เรามาดูฝั่งของคุณค่ะ Knight of Swords ค่ะ ถามว่าคุณก็ยังมีอารมณ์ ยังมีความรู้สึก ยังอยากจะถามบางครั้งที่แบบเวลานั่งคิดอะไร แล้วก็ทบทวนเรื่องราวต่างๆ ก็มีบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่แบบผุดขึ้นมาในหัวคืนคุณ อยากจะถาม อยากจะแบบ เฮ้ย ทำแบบนั้นทำไม เฮ้ย ทำไมอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น ก็ยังมีนะคะ ในฝั่งของคุณ ก็ยังมีความรู้สึกนั้นอยู่ อืม อัศวินถือดาบนะ บางทีก็อยากจะแบบว่า เดินเข้าไปดุมๆถามกันตรงๆเลยว่า เฮ้ย ยังไง อะไรยังไง เป็นอย่างนี้ได้ยังไง ทำอย่างนี้ได้ยังไง เกิดเรื่องนี้ได้อย่างไร นะคะ อืม ฝั่งของเขาล่ะคะ Two of Pentacles นะคะ เขา เหมือนเขาจะไม่คิดวน ไม่อยากวนกลับมา ไม่อยากลังเลอะไรแล้ว กับสิ่งที่เขาตัดสินใจไปแล้ว ที่เลือกไปแล้วนะคะ โอ้ พลังงานเขาชัดเจนนะ ส่วนฝั่งของคุณ Justice หัวตั้งค่ะ คุณต้องการความยุติธรรม คุณยังคงต้องการความยุติธรรม ความถูกต้อง คุณยังมีความรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเลยจากเขา ยังเรียกร้องอยู่ในใจลึกๆ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมากนะ แต่ในใจคุณรู้ดีว่าคุณต้องการความยุติธรรมจากเขานะคะ Four of Swords สี่ดาบ หัวกลับ ไพ่หัวกลับหมดเลยนะจ๊ะ พลังงานของเขา ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ติดชะงัก นิ่งเงียบกับชีวิตของเขาเนาะ เขาก็ยังใช้ชีวิตของเขาอยู่ ไม่ได้นิ่ง ไม่ได้เงียบนะคะ แล้วก็แลดูสุขภาพร่างกายก็น่าจะโอเคเนาะ ไม่ได้มีแบบมีความไม่สบายไพ่อะไรขึ้นมาแบบนั้น ส่วนฝั่งของคุณล่ะคะ The Lovers คุณยังมีความผูกพันกับเขาอยู่เลย ยังนึกถึงเขา ยังมีพลังงานที่เชื่อมติดอยู่กับเขา พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงมากกว่าเขานะ อืม ขอเปิดพร้อมกันได้ไหมคะ ฝั่งเขาเป็นเจ็ดเหรียญ ฝั่งคุณเป็นเก้าดาบ ฝั่งเขานะคะมีการเอ่อ ปลูกต้นไม้รอออกดอกออกผล รอคอยผลอะไรบางอย่าง ให้มันเกิดขึ้น รอคอยผลผลิตเอ่อผลลัพธ์อะไรบางอย่าง ฝั่งคุณเครียดค่ะ กังวล คิดถึง นอนไม่หลับ กลางคืนดึกดึกดื่นดื่นบางทีก็สะดุ้งตื่น นะคะ เราเปิด battle อย่างนี้เลยดีกว่า หนึ่งไม้ค่ะฝั่งของเขา ฝั่งของคุณเป็น The Tower หัวกลับ พลังงานของคุณยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ฝั่งเขามีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วค่ะ หนึ่งไม้ เริ่มต้นใหม่กับอะไร เรามองว่าหลาย ๆ อย่างในชีวิตเขาได้เริ่มต้นใหม่ไปแล้ว การงาน ความคิด passion การเริ่มต้นใหม่ ณ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรือเปล่าหรืออะไรนะ แต่มีการเริ่มต้นใหม่ฝั่งคุณยังเป็น The Tower หัวกลับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังมีความรู้สึกเหมือนเดิม ฝั่งเขา แปด ไม้หัวกลับเขาก็ไม่ได้ติดต่อคุณกลับมานะคะ ตัวคุณ The Moon หัวกลับเริ่มมีความชัดเจนแล้ว part ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นจังหวะที่คุณยังอยู่ในวังวนของความทุกข์ความรักความผูกพันตอนนี้เริ่มชัดเจน พลังงานบางคนอาจจะอยู่ในจังหวะที่เริ่มเคลียร์ตัวเองนะ ไม่ได้คำตอบจากเขาแล้วค่ะ แต่เคลียร์ตัวเอง เคลียร์พลังงานตัวเอง ทำใจยอมรับ พยายามที่จะเยียวยาตัวเอง ฝั่งเขาก็ไม่ได้ติดต่อ อืม ห้าดาบ เขามีความขัดแย้งนะพลังงานของเขาหลังจากนั้น Three of Pentacles คุณเป็นคุณไปมุ่งมั่นเรื่องการงานละ การงาน การเงิน เพื่อนฝูง พลังงานเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ พลังงานเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะ เขาเริ่มมีความขัดแย้ง มีความขัดแย้งในตัวเขาเอง หรือแม้กระทั่งในชีวิตเขา ส่วนคุณเปลี่ยนโฟกัสไปเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องเพื่อน เอาตัวเองไปใช้ชีวิตกับเพื่อนกับฝูงกับการกับงาน พลังงานเริ่มเปลี่ยนแล้วนะ Chariot หัวกลับเขามีการหยุดชะงักแล้วค่ะ การที่ เผชิญยืนหยัดต่อสู้ เริ่มชะงัก ฝั่งของคุณเป็น Queen of Swords ราชินีถือดาบ ฉันตั้งดาบแล้วนะ ฉันเริ่มยืนได้ ฉันเริ่มเข้าใจ ฉันเริ่มยอมรับ ฉันเริ่มเยียวยาละ และฉันก็จะตั้งดาบรอ ถ้ามีอะไรเข้ามากระทบฉัน มีอะไรที่จะมาทำให้ฉันรู้สึกแย่ แม่ฟาดพ่อฟาดนะจ๊ะ อ่า พลังงานคุณเริ่มแข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ Ten of Cups ค่ะแต่ถามว่าเขาก็ยังมีความสุขกับครอบครัวเขา เรามองว่าคนรักเขา คนรักใหม่เขาด้วย เขาเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วด้วย มีการแบบพูดคุย มีคนใหม่ มีคนคุย ส่วนฝั่งของคุณสามดาบหัวกลับค่ะ คุณพยายามเยียวยาความเจ็บปวดเสียใจ ความทุกข์ระทมทางด้านความรู้สึกเกี่ยวกับความรักแล้วนะคะ คุณเริ่มที่จะเยียวยาตัวเองแล้วนะ อืม พลังงานคุณก็เริ่มดีขึ้น ของเขาก็ยัง เมนเทนพลังงานใช้ชีวิตของเขาได้อย่างดีเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราขออีกสามใบ สามคู่สุดท้ายนะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่ข้อความ Six of Pentacles นะคะ ฝั่งเขามีการให้รายรับที่เท่าเทียมกัน กับคนในครอบครัว คนคุย คนรัก ความสัมพันธ์ใหม่ สิ่งที่เขาไปเริ่มต้น ฝั่งคุณ Eight of Wands นะคะ หนึ่งไม้คุณก็มีการเริ่มต้นใหม่เช่นกัน ว้าว ปรบมือค่ะ <laughs> พลังงานดีของคุณอ่ะ ดีขึ้นเป็น step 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 เลยนะ ของเขาก็ขึ้นขึ้นลงลงดี ดีแล้วมา drop แล้วก็มาดี แล้วก็มาโอเคอย่างเงี้ย แต่คุณอะเริ่มจากแบบ minus เลยนะ ติดลบแล้วค่อยดีขึ้น มันเป็นการพัฒนาพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ stable นะคะ มั่นคงในฝั่งของคุณอะ อืม อ่ะ ชุดที่สองสุดท้ายของเขาเป็น Page of Swords นะคะ ถามว่าแอบส่องแอบดูคุณอยู่ไหม แอบจ้า แอบมองแอบส่องอยู่นะจ้า แต่ไม่เปิดเผย ของคุณมองโลกมุมใหม่แล้วจ้า ฉันจะมองโลกในมุมใหม่ๆ มีทัศนคติใหม่ๆนะคะ ไม่พยายามจะไม่ยึดติด ไม่ผูกพัน ไม่เอาตัวเองตีลังกาหัวทิ่มอีกต่อไปแล้ว ว้าว ถ้ามีกระดิ่งจะกดให้รัวๆเลยนะคะ เราชอบพลังงานของคุณนะ ธรรมดาที่คนเจ็บปวดเสียใจ คนที่เสียใจทางด้านความรัก เอ่อ ผิดหวังด้านความรักนะคะ รู้สึกไม่สมหวังด้านความรัก จะติดลบ จะแย่ จะเสียใจ แต่พลังงานคุณเติบโตไปเป็นขั้นๆ พัฒนาเป็นขั้นๆน่ะ เรามองว่าแบบเลิศ อ่ะ คู่สุดท้ายค่ะ ของเขาเป็น The Emperor นะคะ เป็นราชาตัวท็อปของสำรับไพ่ ของคุณเป็น Six of Pentacles นะคะ ตัวคุณเองเป็นคนใจดีเนาะ เป็นคนใจดี โอบอ้อมอารี เป็นผู้ให้ที่ดีนะคะ ใครให้มาคุณให้กลับ เขาไม่ให้คุณก็ให้ค่ะ นะคะ คุณก็ยังมีพลังงานดีๆ เป็นตัวตนของคุณอยู่ดี ส่วนเขาก็ยังมีอีโก้ มีความควบคุม มีอยากเป็นผู้นำ ไม่ลดลาวาศอก อืม เอ้ย พลังงานเขาแบบเป็น The Emperor ขึ้นมา เราขออีกคู่ดีกว่า เหมือนมันไม่จบอะ Six of Cups คุณก็ยังคิดถึงเขาเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะกลับมาหาคุณ ฝั่งเขาเป็น Hanged Man เขากลับมา นึกถึงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ พันผูกพันธนาการอีกครั้งหนึ่ง นี่คือฝั่งของเขา ขอดูใต้สำรับของคุณทั้งสองคนค่ะ ใต้สำรับของเขาเป็น Magician หัวกลับ เขาไม่ได้แบบพยายามทำอะไรเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งแบบ พยายามที่จะ เขาเรียกว่า คีปความสัมพันธ์ ฝั่งของคุณก็ใต้สำรับเป็นหนึ่งถ้วย คุณก็จะไม่ให้ความรู้สึกดีๆกับเขาเช่นกัน ในเมื่อเขาพยายาม คุณก็จะละวางเช่นกัน ต่อให้ยังมีความรู้สึก แต่ก็จะไม่ให้ ไม่มอบ ไม่แสดงออก นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อความ ข้อความจากเขาถึงคุณสักหน่อย ด้วย Message of Love Oracle Deck ถ้าเขาพูดกับคุณได้อะค่ะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ ถ้าเขาพูดกับคุณได้ คุยกับคุณได้ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ โอ้ ไพ่อันนี้กระเด็นออกมานะ เราเอา ส่วนไพ่นี้คือพลังงานเขามีอะไรอยากจะบอกคุณเยอะแยะมากมายเลยนะ ดูไพ่ดีดออกมาดิ แต่เราจะเอาใบนี้เพราะว่านางกระโดดออกมาแบบชัดมาก มีอะไรอยากจะบอกคุณไหมคะ เขาถ้าพูดกับคุณได้ คุยกับคุณได้ มีอะไรอยากจะบอกคุณไหมคะ มีอะไรอยากจะพูด อยากจะบอกไหมอ่ะ ห้าใบ เดี๋ยวเราเปิดก่อนนะ ห้าใบ โอเค ใต้สำรับ โอเค broken โอเค เรามาอ่านไพ่แรก ใบแรกที่กระโดดออกมานะคะ Chemistry นะคะ I have never felt a passion this intense เขาบอกว่าเคมีระหว่างคุณกับเขาค่อนข้างที่จะ เอ่อ strong นะคะ ลึกซึ้ง เขาสัมผัสได้ว่าคุณกับเขามีบางอย่างที่เข้ากัน เคมีตรงกันเข้ากันได้ดี มากกว่าใครหลายๆคนในชีวิตเขา ไพ่ใบนี้เป็น เอ่อ I fail to give you what you need เขาล้มเหลวนะ ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ให้สิ่งที่คุณต้องการ เขารู้สึกเขาล้มเหลว fail อะค่ะ อืม damage นะคะ we are both hurting from this คนทั้งคู่ คุณและเขาเจ็บปวดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เรื่องราวครั้งนี้ ความรักครั้งนี้ทั้งคู่ damage ไพ่ damage ขึ้นมา อืม damage แปลว่า ถูกทำร้าย เจ็บปวด อะไรอย่างนี้นะคะ unworthy you are a better person than I am เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่ดีกว่าเขานะ เออ คุณเป็นคนที่จิตใจดี คนดี อืม อีกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ By lying I rip it us apart เขามีการโกหกคุณทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึก เสียใจนะคะ มีการโกหกเกิดขึ้นตรงนี้ ปิดบังซ่อนเร้น จนทำให้คุณได้รู้ความจริงจนแยกย้ายกันไปนะคะ ส่วนไพ่ใต้สำรับของไพ่ข้อความเนี่ย broken นะคะ I feel shattered about this situation บางทีเขาก็ติดติดชะงักติดค้างแบบรู้สึกไม่โอเคกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เขาแตกสลายไม่เบาเลยนะ อืม เขาแตกสลายไม่เบาเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งดีกว่านะคะ มาใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่ง ดูแนวโน้มระหว่างคุณกับเขาให้นะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้ดูแนวโน้มให้คุณนะคะขอให้คุณเมนเทนพลังงานของคุณตอนนี้นะคะ ให้พัฒนาเยียวยาไประดับที่เพิ่มขึ้นนะคะ ดูแลตัวเอง เห็นความจริงยอมรับตื่นรู้นะคะ แล้วคุณจะมีอะไรที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ถึงเวลาที่จะต้องเยียวยามันก็ต้องเยียวยาค่ะ ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน หรือจะต้องแบบเอ่อ take time เจ็บปวดเสียใจจะต้องร้องไห้นานแค่ไหน ใช้เวลาของคุณให้เต็มที่ค่ะ You own your time คุณเป็นเจ้าของเวลาและชีวิตของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแนวโน้มระหว่างคุณกับเขาพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกค่ะ Judgment หัวกลับ รอการรื้อฟื้น คุณหลุดพ้นแล้วจริงๆนะ คุณทั้งคู่อาจจะไม่มีโอกาสนะคะ ให้เป็นเยียวยากันไปเนาะ เยียวยาดูแลตัวเองนะคะ ขออนุญาตปิดนิดนึง ไพ่ The Star แอบโปรโปรนิดนึงนะคะ ไพ่พี่ไพ่บอกว่าให้ move on ค่ะ หกดาบ ไปข้างหน้าเลยจ้า ไปโดดเด่นบนฟากฟ้า ไปใช้ชีวิตโสดที่แฮปปี้ มีความสุข move on ไปเลยจ้ะ นะคะ นี่คือไพ่แนะนำและแนวโน้มนะคะ อืม อาจจะไม่ต้องรอ พี่ไพ่แนะนำไม่ให้ต้องรอนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ Cosmic Insight เราขอดูหน่อยว่ามันคือข้อความอะไร Guardians a lost love one watches over you เขาก็ยังมองดูคุณอยู่เสมอ เขาที่ว่านี่คือนางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาอารักษ์ที่คอยปกปักรักษาคุณนะคะ ท่านคอยดูแลปกปักรักษาคุณอยู่นะ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวที่แย่ๆ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อ ขอให้คุณมีกำลังใจต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น เรื่องราวต่างๆที่ทำร้ายจิตใจคุณหัวใจคุณนะคะ หวังว่าคุณจะก้าวผ่านเรื่องราวแย่ๆไปได้ เอ่อ เร็ววันนะคะ เยียวยาตัวเอง หันกลับมารักตัวเองให้เยอะๆ ถ้าจิตฟุ้งซ่าน เอ่อ มีความรู้สึกแบบไม่มีที่พึ่งทางใจลองสวดมนต์ดูนะ สวดมนต์บทคาถาพระมหาจักรพรรดินะคะ ตามกำลังวันเลย คุณเกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ ก็สวดตามกำลังวัน นั่งสมาธิได้ก็นั่งสมาธิ แต่ถ้าสวดไม่ได้ไม่มีสมาธิก็ฟังเอาเนาะ เราเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่ปฏิบัติอย่างนั้นอยู่เป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว เรามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพระพุทธศาสนา แล้วก็เรามีครูบาอาจารย์เป็นหลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกอยุธยานะคะ เราก็ใช้ครูบาอาจารย์ของเรานะคะ หลวงปู่ดูในการเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สวดมนต์นะคะ แผ่เมตตาเพื่อที่จะปรับพลังงานตัวเองนะคะ แผ่เมตตาให้วิบากกรรมต่างๆ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณทั้งหลายนะคะ เทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ที่คุณเคารพ นะคะ เอ่อ เราก็อยากให้คุณลองทำดู ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะหาที่พึ่งทางไหน อยากให้จิตใจได้ถูกยกระดับหรือสงบนิ่งขึ้น ถ้าทำสวดมนต์ไม่ได้เป็นเวลานานก็ลองกำหนดลมหายใจตัวเองเข้าออกเนาะ ให้อยู่กับขณะจิตลมหายใจเข้าและออกนะคะ คุณจะรู้สึกดีขึ้นและนิ่งขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณนิ่งได้เย็นได้สงบได้นะคะ คุณจะพบทางออกและประตูของคุณจะเปิดกว้างขึ้น เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆ โชค ลาภ เงินทอง สมาธิ สติ ปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม จะเข้ามาหาคุณโดยอัตโนมัติ ถ้าคุณจิตใจสงบร่มเย็นนะคะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามสำหรับเพื่อนสมาชิกใหม่ที่ผ่านมาเห็นคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกช่องของเราอยู่แล้ว เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเด็ดขาด เออ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในชีวิต และมีสมาธิสติปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย